ข่าวต่อมายังอยู่ที่พลังประชารัฐ
ค่ะ
ของลุงป้อมนะฮะเห็นข่าวพี่ไผ่ลิกแล้วผมยิ้มเลยนะ
มาไวกว่าที่คิด ตัดสินใจไวกว่าที่คาด
ทีมงานบอกพี่เบิ้มสัมภาษณ์พี่ไผ่ลิกไหมไม่ต้องสัมภาษณ์ก็ได้พี่ไผ่ลิกอะมองตาก็รู้ใจนะฮะ
ค่ะ
อยากสัมภาษณ์ลุงป้อมมากกว่านะฮะ เพราะที่พี่ไผ่ลิกพูดนะครับ มันก็เหมือนนะฮะ มันก็เหมือนลุงป้อมพูด
ค่ะ
มันก็เหมือน พระมันก็เหมือนลุงธรรมนัสพูด
ค่ะ
นะฮะนี่ฮะ นี่พาดหัวของเรา นะครับ
พลังประชารัฐโหวตเพื่อไทยลุงป้อมไฟเขียวโหวตเพื่อไทยคาดสวแห่หนุนนะคะ
ฮะ พาดใหม่พาดใหม่พาดใหม่นะฮะเอาแค่ลุงป้อมไฟเขียวก็พออันข้างหน้าตัดทิ้งนะฮะ นะฮะ เอาละ
โหวตเพื่อไทยคือโหวตนายกให้เพื่อไทย
ถูกต้อง
ค่ะ
ฮะ มันไม่ใช่แค่ว่าพี่ไผ่ลิกจะมาพูด โดยลำพังเพียงแค่คนเดียว
ค่ะ
จะมาประกาศว่า40 สสของพรรคพลังประชารัฐนะฮะ โหวต คุณเศรษฐา
ค่ะ
เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะเดี๋ยวจะเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้แต่ว่าเบื้องต้นฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของพี่ไผ่ลิกก่อนฮะ
พวกเรานะครับใน กลุ่มเราเนี่ยก็ได้ คุยกันแล้วและปรึกษาหารือกันแล้วนะครับก็เห็นว่าประเทศเนี่ยจำเป็นจะต้องมีรัฐบาลเร่งด่วนนะครับเพราะว่า ปัญหาแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะปัญหาในพื้นที่เนี่ยไม่เรื่องภัยแล้งและบางทีอย่างเช่นที่พี่จังหวัดตากเนี่ยก็มีเหตุน้ำท่วมซึ่งมันเป็นปัญหาของประเทศที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็ประเทศก็ควรจะมีรัฐบาลนะครับก็เราเลยเห็นว่าเราก็จะสนับสนุนนะครับทางพรรคเพื่อไทยเราจะสนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลได้ก่อนผมว่าเราคุยเรื่องนโยบาย กันดีกว่าเรื่องที่ว่าถ้าเราตั้งรัฐบาลแล้วในนโยบายของพรรคพลังประชารัฐผมได้รับการสัมภาษณ์ของพรรคดูการสัมภาษณ์ของหมอชลน่านนะครับเขาก็พร้อมที่จะเอานโยบายต่างๆของแต่ละพรรคนะครับเอามาทำนะครับผมก็เห็นว่าเป็นข้อดีนะครับเราก็ต้องดูกันเพราะถ้าจะเว้นไป10 เดือน พอ10 เดือนเนี่ยเราไม่มีรัฐบาลสู้มีรัฐบาล10 เดือนมาว่ากันดีกว่าไหม ครับผม
อันนี้ต้องให้เป็นมติของพลังประชารัฐเลยไหมครับ
คือโหวตให้โดยที่ไม่จำเป็นต้องร่วมรัฐบาลถูกต้องไหมคะ
ไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อเสนอไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ
มีการแจ้งไปยังทางพรรคเพื่อไทยครับ
ไม่ต้องแจ้งครับเราก็ออกมาเต็มที่
อันนี้เป็นมติของสส
ก็พวกเราไปกันก็ไปกันทั้งหมดครับ
เป็นมติสสไม่ใช่มติพรรคถูกต้องไหม
พวกเราไปกันทั้งหมดครับ
แสดงว่าทุกคนเห็นด้วยหมดแล้วใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
พวกเราไปกันทั้งหมดครับ
40 เสียงเลยถูกไหมคะสำหรับการโหวต
พวกเราไปกันทั้งหมดครับ
สี่ย้ำนะคะพวกเราไปกันทั้งหมด1พวกเราไปกันทั้งหมด2พวกเราไปกันทั้งหมด3และพวกเราไปกันทั้งหมดครั้งที่4
อ้าว เมื่อสักครู่ไม่ใช่เครื่องเพลย์ภาพเราเสียเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นเสียงพี่ไผ่ย้ำเองเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นมติพรรคเหรอคะ
อืม
พวกเราไปกันทั้งหมด
ฮะ
จะมีใครแตกแถวไหมจะโหวตยังไงพวกเราไปกันทั้งหมด
ฮะ
เนี่ยค่ะ
อืม นั่นน่ะสิฮะ เป็นรัฐบาลพิเศษ
ค่ะ ในสถานการณ์พิเศษ
พิเศษมัน ต้องถั่วงอกลูกชิ้นมากพิเศษ
รัฐบาลสลายขั้ว
ฮะ เอาละอันนี้คือผู้ใหญ่ในพรรคนะฮะส่งพี่ไผ่ออกมาแถลง เรื่องนี้นะฮะประกาศความชัดเจนแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง นะครับต่อไปนี้เป็นรายงานข่าวนะฮะว่า
ค่ะ
คือพลังประชารัฐเนี่ยจะร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีเงื่อนไขอะฮะน้องมิวฮะ ลุงว่าไม่มีเงื่อนไขอะ
จะ
ฮะ
นายก2 ปีก็ไม่เอา
ไม่เอาฮะ
ตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆไม่เอา
อันนั้นอย่าเพิ่งไปพูดฮะแต่ว่า
ยังไม่ได้คุย
นายกเนี่ยไม่เอานะฮะ เพราะลุงป้อมบอกว่า คืออย่าไปฝืนกติกา คือเมื่อเขารวมเสียงข้างมากได้นะฮะก็เสียงข้างมากก็ให้เขาตั้งรัฐบาลไป เพราะถ้าเกิดว่าเสียงข้างมากเนี่ยตั้งรัฐบาลไม่ได้ คือมาโหวตคุณเศรษฐาโหวตครั้งที่หนึ่งก็ไม่ผ่าน
ค่ะ
นะฮะก็จบนะฮะกลับบ้านไป โหวตครั้งที่สองอุ้งอิงไม่ผ่านจบกลับบ้านโหวตครั้งที่สามคุณชัยเกษมไม่ผ่านจบกลับบ้าน คือบ้านเมืองมันจะวุ่นวาย การเมืองมันจะหาจุดจบไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า คือไหนๆก็ไหนๆก็ให้มันจบไป คือ หนุนเพื่อไทยแหละ หนุนนายกของพรรคเพื่อไทยเขาเสนอใครเขาเสนอคุณเศรษฐาใช่ไหม ก็หนุน
ค่ะ
นะฮะ รัฐบาลก็มาว่ากันของพลังประชารัฐ คือพอ พลังประชารัฐหนุนเพื่อไทยโดยไม่มีเงื่อนไขว่าลุงป้อมขอเป็นนายกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็ทำให้พรรคเพื่อไทยอ่ะ สบายใจเลย เพราะว่าของลุงป้อมอ่ะ คือพี่ไผ่บอกว่า40ใช่ไหม
40ค่ะ
จริงๆแล้วมีอีกเพิ่มเติมนะฮะทีมงานขอดูนะฮะ มันจะมีพรรคเล็กพรรคน้อย
ค่ะ
นะฮะ ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ใน พรรคเพื่อไทยอ่ะดูแลอยู่นะครับ
พรรคพลังประชารัฐดูแลอยู่
ผู้กองดูแลอยู่ผู้กองธรรมนัสดูแลอยู่พรรคครูไทย
ค่ะ ค่ะ ก็จะมี3พรรคนะคะพรรคเล็กตอนนี้พรรคละ1สสพรรคครูไทยเพื่อประชาชนประชาธิปไตยใหม่แล้วก็พรรคนิวหรือว่าพรรคใหม่ค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็น43
ฮะแล้วก็บวกอีกฮะน้องมิวฮะ
บวกอะไรคะสว
บวกสวสายลุง
ค่ะ
คือแหล่งข่าวบอกผมบอกว่าพี่เบิ้มพูดได้เลย ว่าไปครั้งนี้เนี่ย40 บวก 3เนี่ยพรรคเล็กเนี่ยนะฮะแล้วก็สวสายลุงอีก
ค่ะ
ฉะนั้นสูตรมีลุงไม่มีลุงที่เรารายงานคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ ทีมงานเอามาหน่อยฮะ ที่บอกว่าถึงแม้เอาพรรคลุงสองลุงเข้าไป
ค่ะ
ลุงรวมไทยสร้างชาติกับ ลุงพลังประชารัฐ ก็ยังไม่พอ นะฮะ375ก็ยังต้อง เอาสวมาอีกประมาณ
33ค่ะ
33นะครับ แต่เมื่อลุงไม่มีเงื่อนไขลุงป้อมไม่มีเงื่อนไข ว่าจะต้องเป็นนายกก็คือโหวตให้นายกเศรษฐานี่แหละ
ค่ะ
นะฮะแล้วพรรคพลังประชารัฐร่วมรัฐบาล จะเกลี่ยเก้าอี้รัฐมนตรีโควต้าแบบไหนก็มาว่ากันตามตัวเลขถูกไหม แล้วมีสสสายลุงเนี่ยมาโหวตให้แน่นอนพูดเลย
ตอนนี้สส
ล้นหลามเลย
สายลุงป้อมคนเดียวก่อนในนามพลังประชารัฐ
ครับ
มีกี่คนคะสว
เกินอยู่แล้วฮะน้องมิ้วเนี่ยเขาต้องการแค่เขาต้องการเท่าไหร่เอ้าอันนี้เอาสูตรเอาสูตรของรวมไทยสร้างชาติออกก่อน
คือ ค่ะ
นะครับ เอาลบ36น้องมิ้วลบ36ออก342เอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม 342 ลบ
342 ลบ36
36ออกก่อน
306
ครับ
375ลบ306 69ค่ะขาดอีก 69เกินไหมคะ
โอ้ย 69ของลุงป้อมมีเป็นร้อยเลย มาหมดนะฮะมันเป็นข่าวดีสำหรับพรรคเพื่อไทย หลังจากที่เขาจะไม่ได้เสียง150เสียงจากพรรคก้าวไกลนะฮะ ออกมาในรูปนี้ แล้วหลังจากนี้ ก็จะมีพิธีกรรม นะฮะ เอาก็มีพิธีกรรมไง
พิธีกรรมร่วมรัฐบาลเหรอ
ใช่ฮะพิธีกรรมของเพื่อไทยนะฮะก็จะมีการ์ดเชิญนะฮะการ์ดเชิญพลังประชารัฐ
ค่ะ
นะฮะมาพูดคุยนะฮะพูดคุยเสร็จแล้วผู้ก็จะมามีการแถลงร่วมกัน
ค่ะ
เพราะเสาร์อาทิตย์นี้ไม่เสาร์อาทิตย์นี้ข่าวเยอะแน่นอนนะฮะวันนี้วันอะไรฮะวันนี้วันพฤหัส
วันนี้พฤหัสค่ะพรุ่งนี้ศุกร์
นะฮะก็จะเชิญ มาตั้งโต๊ะแถลง
ค่ะ
คุยกันนะฮะเขาได้เท่าไหร่นะ ฮะไม่มีรวมไทยสร้างชาติได้เท่าไหร่ฮะ
306ค่ะ
306 โอ้โหเกินกว่ากึ่งหนึ่งมา50แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ไม่ ได้กังวลเรื่องเสียงของสวแล้ว
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติ ยังจะมีความจำเป็นไหม ไม่จำเป็นแล้วนะ รวมไทยสร้างชาติไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าได้กลุ่มพี่เฮกมา 6-7 คน
ค่ะ
ก็พอแล้วมั้ง เพราะไม่งั้นปุ๊บเดี๋ยวเก้าอี้มัน
มันแน่น ต้องเป็นเก้าอี้ดนตรี
เก้าอี้ตัวหนึ่งนั่งกับสองคนได้ไหมนั่งซ้อนท้ายกันได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ฉะนั้นนี่แสดงว่า ลุงตู่ช้ากว่าลุงป้อม ถูกไหมฮะ ลุงตู่ช้ากว่าลุงป้อม ถูกไหม
แต่เพื่อไทยก็จะยอมกลืนน้ำลายอีกรอบ
คือ
ร่วมกับพลังประชารัฐ
เอ้า
พรรคลุง ไม่ได้สองลุงแต่ลุงเดียวก็ถือว่าร่วม
ก็
ถ้าจะเป็นรัฐบาลนะคะ
คุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยสสหนึ่งเดียวแต่เสียงดัง
ค่ะ ค่ะ
ฮะ ก็ออกมาพูดช่วยลุงอยู่ตลอดเวลาว่าหนึ่งรวมไทยสร้างชาติลุงตู่ก็ไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
สองพลังประชารัฐลุงป้อมก็ไม่ได้ปฏิวัติ
อ๋อค่ะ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 
ฉะนั้น ก็น่าจะก้าวข้ามลุงได้แล้ว เพื่อให้เราได้มีรัฐบาลเดินหน้าต่อไป นี่ลุงเสรีพิสุทธิ์พูดแบบนี้นะ
ก็วัดใจเพื่อไทยอีกรอบนึงละกันค่ะ
แต่เพื่อไทยเนี่ยเขาเก่ง
ยังไง
ฮะเรื่องคำชี้แจง
ตอนนี้คือรัฐบาลสลายขั้วในสถานการณ์การเมืองพิเศษ
นั่นแหละต่อไปนี่เขาจะใช้คำว่าอย่างนี้
ค่ะ
พอรัฐบาลมีพรรคลุงใช่ไหมฮะเขาก็จะใช้คำว่ารัฐบาลพิเศษ
ค่ะ อ๋อ อย่าเพิ่งดักทางยังไม่ถึง
ไม่ คือแหล่งข่าวเขาพูดเขาบอกจริงๆว่าจะใช้คำนี้ใช่จะใช้คำว่ารัฐบาลพิเศษ
ใช้แล้วเหรอเตรียมแล้วเหรอ ค่ะ
แหล่งข่าวบอกแบบนี้ฮะ
ค่ะ
ต่อไปก็เดี๋ยวมาแถลงปุ๊บ ไม่ว่าก็คงวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาแถลงปุ๊บก็บอกว่ารัฐบาลพิเศษ
ค่ะ